สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาอยู่กับโปรแกรม PTCAD 2024 นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอคำสั่งที่ชื่อว่า Turbo Mode ซึ่งเป็นคำสั่งที่มากับเวอร์ชัน 2024 ของเรานะครับ เวลาที่เราทำงานเนี่ยครับเพื่อนๆจะเห็นว่าไฟล์ในการทำงานของเรามันจะแตกต่างกันไปหลายๆขนาดนะครับ ยิ่งไฟล์ใหญ่มากเนี่ยการทำงานของโปรแกรมมันก็ยิ่งช้าลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมไหนก็ตามนะครับ ยิ่งทำไปเรื่อยๆ ยิ่งวาดไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ยิ่งรู้สึกว่าหน่วงหรือกระตุก ทีนี้เราก็เลยอยากจะนำเสนอคำสั่งนี้ที่เราพัฒนาขึ้นมาให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ ทีนี้ผมจะลองเปิดไฟล์ขนาด 50 เมกให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันใช้เวลาในการโหลด หลายวินาทีพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ผมเซฟไฟล์เนี่ย ผม pan ไว้ที่ pan all เพื่อโชว์ทุกเส้นนะครับ แล้วก็จำนวนเส้นที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยมันจะเยอะมากหลายๆเส้นมาก มันก็ทำให้ใช้เวลาในการ generate เส้นเนี่ยช้า แล้วก็เวลาที่เราทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ pan แบบนี้นะครับ จะเห็นว่า บางครั้งเนี่ยมันจะไม่ค่อย smooth ตาม cursor เมาส์สังเกตดูนะครับ หรือบางทีก็อาจจะทำให้รู้สึกหน่วงๆอย่างเงี้ยครับ เวลาที่เราซูมเข้าไปเนี่ย มันจะไม่ค่อยตามลูกกลิ้งของเราเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเส้นมันมีเยอะมากแล้วก็ไฟล์มีขนาดใหญ่มากนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้สึกว่าทำงานไม่สะดวก หรือว่ามันทำงานยากนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า Turbo Mode ได้เลยนะครับ ก็คือไปที่ Manage นะครับ แล้วก็เลือกที่ Turbo Mode วงเล็บ Speed ตรงนี้นะครับ ไอคอนจะเป็นรูปเหมือนกับมิเตอร์ พอเรากดไปปุ๊บ จะเห็นว่ามันมีไฟสถานะแสดงขึ้นมาว่าได้ทำการเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าลองดูที่ Command Bar นะครับ จะเห็นว่าคำสั่งมันจะขึ้นว่า Toggle Turbo Mode Turbo Mode On ตอนนี้ผมลอง pan กับซูมดู จะรู้สึกว่ามัน pan กับซูมได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดยที่ความต่างทางด้านกราฟิกของมันเนี่ย จะเห็นว่าเส้นที่เป็นเส้นตรงที่มันแสดงผลทะแยงแบบนี้อยู่ครับ มันจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ เนื่องจากว่าเราไปปรับกราฟิกให้มันกินสเปคน้อยลงนะครับ ผมลองกดเปิดอีกทีนึงก็จะเห็นว่า โอเค มันอาจจะกลับมาเหมือนเดิมแล้ว หรือว่าถ้าไม่กลับมาสามารถ regen ใหม่ได้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันกลับมาเหมือนเดิม แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลาในการ regen พอสมควรขึ้นอยู่กับว่าเรา pan หรือซูมให้เส้นมันอยู่บนหน้าจอworkspace ของเราเนี่ยมากแค่ไหนนะครับ ก็จะเห็นว่ามันไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ ทีนี้ผมลองเปิด Turbo Mode On ดูเห็นไหมครับ นิดเดียวเท่านั้นเอง แต่ความต่างที่เห็นได้ชัดก็คือเวลาที่เราอยู่บนหน้าจอใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ มันก็จะทำให้เรา ซูม pan หรือว่าเลือกที่จะซูมบางจุดอย่างเงี้ยได้ง่ายขึ้น นะครับคำสั่งเนี้ยมันเป็นการรวม config ต่างๆคำสั่งต่างๆหลายคำสั่งเนี่ยไว้ใน ปุ่มเดียว เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะ เลือกใช้งานได้ตามสถานการณ์ที่เหมาะสมนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมาจำค่า config ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าดั้งเดิมหรือว่าค่าใหม่ พอใช้เสร็จอยากจะกลับไปใช้ config เดิมก็ต้องมาจำค่าเดิมหรือว่าคำสั่งเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ ทำให้ไม่สะดวกในการใช้งาน ซึ่งเราก็แก้ปัญหานี้โดยการทำให้มันอยู่ในปุ่มเดียวนะครับ เมื่อเพื่อนๆอยากที่จะออกจาก Turbo Mode ก็สามารถกดอีกครั้งหนึ่งได้นั่นเอง นะครับ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะใช้งานก็กดปุ่มอีกครั้ง เท่านี้เอง ง่ายมากนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเกิดว่ามีคำสั่งใหม่ๆที่น่าสนใจใน PTCAD 2024 อีกเนี่ย ผมก็จะนำมาเสนอให้เพื่อนได้เห็นกันนะครับ เป็นเทคนิคดีๆที่อยากจะแบ่งปัน หรือว่าสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยได้ทดลองใช้งานเนี่ยสามารถโหลดมาทดลองเล่นทดลองใช้งานกันได้นะครับ ขอบคุณครับ